คุยกับเขาได้ไงเออ
ใครจะดู
เยอะแยะเป็นละเป็นแสน เออ
เป็นแสนที่ดูเหรอ
เออที่ไม่ได้ดูอ่ะที่แบบไปดูช่องอื่นอ่ะ แฮ่ สวยพี่สวย มีเพื่อนเล่นอยู่ปะเอาเพื่อนมาดิ
ไม่มีเพื่อน เพื่อนไม่ครบ เพื่อนไม่ครบ
แสดงว่าเพื่อนเพื่อนขาดใช่ป่ะเพื่อนไม่ครบอะ
ใช่ถูกต้องเพื่อนไม่ครบ เพื่อนขาด
เพื่อนขาดอ่า
นี่ นึกว่าจะไม่เล่นแล้ว
อ่า
รออยู่อุตส่าห์พูดย้ำหลายรอบ
กำลังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่
อ๋อ โอ้โหคูณหกอีกหนึ่งอัน อียะ
จำคุณทีได้ไหมเมื่อก่อนเล่นกับเราคุณที
เอาว่าคูณหก
ทีออนิว
อ่าจำได้ที่เขาเก่งๆอ่ะ
อ่าอ่า ก็ออนไลน์อยู่เนี่ย
เออ อ๋อ
แสดงว่ากลับมาเล่น
ที่เขายิงไปยี่สิบเอ็ดตัวนะ
ใช่คนนี้เปล่าวะใช่ปะ
ใช่
ไม่ใช่มั้ง
ตีเออร์ลิว ตอนแรกแบบนึกว่าชื่อตี
ที
นึกว่าตีนึกว่าตีเรา
ทีมสลิปซ่า
วันนั้นเคยเจอในแมปทีนึง
ทีมสลิปซ่า
เออใช่ไงไม่สมัยก่อนไงแบบยังจำชื่อใครไม่ค่อยได้อะ
เขาเป็นหัวแคนไอ้นี่นี่อะไรนะ เมื่อก่อนอะ จำได้ปะ เป็นบีโฟปะ
เอ๊ะทำไมกระตุกวะ ไม่รู้
ใช่ใช่ผมจำได้ผมจำได้ดีเพราะว่า มีเรื่องมีราวกันแต่ก่อนจำได้ไหม จำได้ป่ะจำได้ป่ะ
เออ
ที่ตะบีตะบีไปมีเรื่องกันอะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เรื่องมันนานมาแล้วแหละเขาเขาก็มาขอโทษแทน
เออ
เอ่อเด็กๆในกลุ่มเขาแหละ
น้องๆ
คนนั้นแหละอ่าเขาก็
เออ
สปิริตดีสปิริตดีถือว่าเป็นผู้ใหญ่ดี เฮียละ มีคนยิงผม
อ้าวยังไม่ได้บวกอีกเหรอ
แป่งยิงเหรอ
บวกในนี้เต็มเลย เปล่าไม่ได้ยิงใครยิงอ่ะ
ข้างนอกข้างนอกอะดิ
จริงดินี่มีหมวกมีหมวก
หรือ หรือเพื่อนยิงวะเฮีย
โอ้หมวกนะ
ไหนหมวก
เอ๊ะ เอ๊ะหมวกหนึ่ง อะไรอยู่ เอ็ม โฟร์ เอากิฟอะไรบ้างเอาเก็บเสียงวะมีเก็บเสียงเออาร์อ่ะ เอาไป
เฮ้ยจริงจะดีเหรอเกรงใจว่ะเอามาเอามา
เอาดิคูณสี่อ่ะ
สี่มีแล้ว
เอาคูณสี่ไปแล้วเก็บ คูณหกกับป่ะ
ไม่เอาอะ
หรือเอาคูณแปด
ไปหาทนายก่อนไป
อ่าโอเคเก็บไว้ให้ก่อน แต่
ไม่แบ่งเพื่อนเรามั่งอะ
ประเด็นคือกระสุน เอ็มโฟร์
เนี่ย
มีแค่สามสิบเอง
เพื่อนเราอยากได้เปล่า
อยากได้อะไรกระสุนเหรอ
อืม เนี่ยกระสุนลูกลูกเขียวเต็มเลย
เอาไปสองเม็ด
มา
ไหน
เนี่ยเก็บมาละ
อ้าวทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ
เพื่อนเราทำหาอะไรอยู่วะเนี่ย
เฮ้ย ไม่เดี๋ยวเจอเพื่อนรายงานหรอก
ไอ้ยิงอะไรวะ
เราจะไปไหนเนี่ย ไม่ดูวงเลยวะ
ไม่รู้ดิ นำไปดินำไปดิ
เดี๋ยว
ไอเฮดไอเฮด
ขอโทษเข้าไป
enemy ahead
ไหนวะวงโอ้โห ไปนี่วะหารถดีกว่า เอานี่วะ เราต้องเล่นแบบ e-sport เล่น
ตรงนี้ตายบ่อยๆนี่มา
e แบบ e-sport มารถ
อ้าวติดที่อะไรเนี่ยอ่ะ
เออ
ไปด้วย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 แป๊บนึงรอรอก่อนรอก่อน
เออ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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไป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 
เออมันจะระเบิดแล้วปะ
เลย
ว่าวิ่งอีกจะเร็วอีก
อย่างนี้แหละ
ว่าวิ่งจะเร็วอีก
เฮ้ยเราต้องเชื่อมั่นในรถเราดิ
มันจะระเบิดอยู่แล้วรถ
เห็นไหมอ๋อ
อ่ามีใครถึงก่อนกันอ่ะมา อ่ะ
จอดกันดิจอดกันดิ
เอ้ยมาดิใครถึงก่อนกัน
หยุดหยุดก่อนดิหยุดก่อนดิ อ่าอย่างเงี้ย เหี้ย ไอ้เบอร์สี่คงงง มันเล่นเหี้ยอะไรวะ ไม่ไหวช้าเกิน
บวกสอง
ทำไมมีหกสิบคนเองอะ
ไม่รู้เลย
อะไรวะ
เบอร์ริวปะเอลเบอร์ริวปะ
ไม่เอาเลยงั้นนะ เอ็ม โฟร์ อะมีเอาป่ะ เอ็ม โฟร์ ป่ะ เอ็ม โฟร์ ป่ะ
แล้ว
ลูกเขียวเต็มเลยตรงเนี้ยเป็นร้อยเป็นร้อย
ไม่เอาแล้วพอแล้ว อยากเขียวมากกว่า หมวกสองอะที่มาร์กอะ
หาทนายกัน มาร์กอะไรมาร์คซักเคอร์เบิร์กเหรอ
ไอ้นี่ มาร์กไอ้นี่ พี่มอร์
พี่มาร์คที่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติเหรอ
เบอร์
มันไม่ใช่ใช่ไหม เอ๊ะแล้วไอ้นั่นที่เขาบอกเขาเราจะทำตามสัญญาทำไมเขายังไม่ออกไปอีกอะ
เขาสัญญาอะไรวะ
ขอเวลาอีกไม่นานอะที่เขาบอกอะ นานแล้วนะ
เขาเขาสัญญากับใครอ่ะ
ไม่รู้ดิประชาชนเปล่า
เออเขาสัญญากับใคร
ไม่รู้พูดไปดิ ก็ไม่รู้ไงเลยถาม
เขาก็สัญญาของเขาเองเรื่อยเปื่อย
อ๋อ มโนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเออ
พูดไปเรื่อย เออ
คิดเองเออเองใช่ป่ะคนที่แบบเขาไปรอกันอะเออ
เออ
เขาจะดำรงอีกนานป่ะดำรง
ลงพุตานน่ะเหรอ
เออ
กิบตั้งนะว่ากิบตั้ง
ที่เป็น เออเจาะใจเจาะใจอ่ะใช่ป่ะ นั่นมันสัญญา นั่นมันสัญญาผู้นากร
กิบตั้งว่า ดิบผม
ที่ผมไม่เอาเอาไปทำไม
ผมยาวอ่ะอยากอยากหนีบผมอ่ะมันรำคาญอ่ะ
มีน้ำมันนะ
คูณแปดอีกอันนึงอีกอ่ะ
เติมน้ำมันป่ะ
คูณแปดปะเอาปะ
ไม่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  ไม่มีสไนเอาไปใส่เลยเหรอ
เมื่อกี้อะตรงเมื่อกี้ที่เราออกมาทั้ง เอ็ม ยี่สิบสี่ทั้งอะไร เอ็ม ยี่สิบสี่แบบเจอทั้งสาม
อ๋อไม่ได้ดูอะ
สามกระบอก
ไม่ได้ดูครับผมไม่เป็นไร สวัสดีในช่องแชทด้วยนะครับผมมีคนมาดูแล้วสวัสดีเขาหน่อยสวัสดีครับ ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ช่องแชทหรือช่องด่า
อืมช่องแชทไปด่ากันอะ ช่อง เพื่อนเราท่าทางไม่เป็นว่ะมันยืนนิ่งเลยว่ะ เบอร์สี่อะ
ขามันชาเปล่า
เหน็บกินอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
พืชไปแล้ว
โอ้โห ไม่เจอ
ไม่เจอคนเลยอยาก อยากจะโบกแล้วอ่ะ
เขาเก็บเสียงเปล่า
เก็บเสียงอะไร
เออาร์
ทนาย ทนายได้ปะ
เก็บเสียง เอ็ม โฟร์ ได้เฮ้ยไม่ได้
เอ็ม โฟ ใส่อยู่ไงกี้เอามาไง
เอาอีกปะล่ะ
ไม่เอาแล้วเอามามาเยอะแยะแล้ว อืม ได้ยินเสียงคนวิ่งข้างบ้าน
กับเพื่อนเราปะ
เบอร์สามป่ะ เครื่องบินมา
เฮ้ยเกาะสามเว้ย
เกาะสี่มีไหมไม่ได้เกาะสี่ โหล มีใครอยู่ไหมครับ ควิกดอว่ะ สวัสดีแม่โจรใจซ้ำอยู่ไหนกัน
อ้าว
โอ้เป็นไรวะ ทิศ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 
เฮ้ยคุณแดนอ่ะเห็นอยู่
เบอร์เบอร์
เร็วหลุดอยู่เหรอ หลุด
หลุดอยู่หลุดอยู่หลุดอยู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมาร์กหน่อยเอาเห็นแล้วข้างบ้านข้างบ้านข้างล่าง
อยู่เหรอ เร็ว
กำแพงกำแพง หน้าบ้านพี่แป๋งอะ
เพื่อน
ฮะ
เพื่อน
ตกลงไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ใครโดดจกวะ
กูตาฝาดเหรอเนี่ย
ใครโดดกระจก
เพื่อนเราปะ เราจะอยู่เมืองเนี้ยเหรอ
ก็เราวกแบบ อ้วน
ทำไมเรียกมันอ้วนอ่ะมันอ้วนเยอะเลยเหรอ
มาก ตัวมันใหญ่ โครงสร้างตัวมันใหญ่
หูฟังกูไปไหนวะเอ้ยไม่ใช่หูฟังแต่อยู่ ที่ชาร์จแบตไปไหนวะ ชาร์จแบตเมื่อเช้าเมื่อเย็น เดี๋ยวนอนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงไงเดี๋ยวไปชาร์จแบตเดี๋ยวไปเอาของก่อน
ว่าเราไป
อะไรครับ
โหลครับสวัสดีครับ
ครับ
รอแป๊บนะ
ครับผม
อ้าวดีคุณอ้น
สวัสดีครับเห็นชวนเมื่อวานเมื่อวาน
เร็ว
วงมาวงมาเอารถทำไม
ผมชวนผม
เร็วดิ
กูอยู่ตรงเนี้ยรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
นี่ไง นี่โหลดมาตรงนี้ดิ
โอ้
รออยู่เดี๋ยวโหย
เกือบตายเอ้ยดึงเติมด้วยก่อนแป๊บ ไม่วงมาเร็วจังวะ
ไปอ่ะ
ไปเลยเลยลุยลุยลุย อ๋อวงไม่ไกล เพื่อนเราไปไหนวะ อ๋ออยู่ขอบวง
วิ่งไปตั้งนานแล้ว
ไปรับเพื่อนไหมช่างมัน รับไปหน่อยก็ได้ไป ในวงมียิงเคาะอยู่เนี่ย มาดี มาเร็วเพื่อน ไปดิไปดิ
โอ้
โอ้ มีแบบขี่ปะเนี่ย ซื้อมาเปล่ามาไหนอะกลางวงเลยอะ
มาร์ค ซ้ายมีคน
อ๋อมีคน
ซ้ายซ้ายเปลี่ยนหูเลยสลับหูเลย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวใส่สองข้างโทษโทษโทษ ขวาก็มีไม่ใช่เหรอ
ซ้ายขวายังไม่ได้ยิน
โอเคโอเค บ้านขวาไหมบ้านขวาขอบวงพอดี น่าจะมีบ้านนี้ก็ได้ บ้านนี้ก็ได้
เฮ้ยเหมือนได้ยินเฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
มีคนบ้างวะ
คนยิงแถวๆนี้แหละ อ้าวไม่ลงมาควาย
โอ้ยวงไม่ดี
ไอ้สองตัวนั้นไม่ลงมาวะ พี่มึงเล่นเป็นปะเนี่ย
มันกดลงอยู่มันไม่ได้ปล่อยมัน
กดกดลงไม่เป็นใช่ไหม
กดลงอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้ข้างหลังเราอะตรงบ้านเนี้ยน่าจะมีคนว่ะ
บ้านไหนอะ
บ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
ข้างหลังเหรอโอเค
ใครเข้ามาวะ เฮ้ย
ซีโฟอ่ะ
เดา ยิง ไปดูมันดีกว่าเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเก็บเสียงเก็บเสียงเก็บเสียง
ได้ยินละ
บนหัวเรา
โอ้ ผมอยู่ในวงเก็บเสียงอยู่ในวงดิ
ข้างๆเราอ่ะ
ดูหลังไปด้วยเด้อ
อ๋อได้ได้ได้ดูหลังให้ รถไฟจอด เงียบดี เงียบดี
น่าจะกลางวงอะ
อืม
เสียเฮ้ยมีรถมาว่ะ มีรถมา
อุ้ย ขับรถไปไหม
เดี๋ยวก่อน เอ่อตรงนี้มีคนใช่ไหม ถ้างั้นเราอ้อม เราอ้อมกลับทางเดิมดีกว่า ไปบ้านนี้เลย ไป
บ้านล่างเราเนี่ยมีคนนะเก็บเสียงอยู่เนี่ย
ไป ไป ใช่ไงใช่ไงเดี๋ยวเราอ้อมซ้ายไปเร็ว
ขับดิขับดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าไป
บ้านนี้มีคน
เฮ้ย
หน้าหน้ามีคน
หน้านี้มีคนว่ะ
จอดจอด
นี่นี่นี่นั่นเลย นี่เรา นี่เรา ขอให้โชคดีเพื่อนไปก่อนละไอ้เหี้ย
ตายสอง กูก็ตาย โดนวงแดกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็มาดิครับ
นี่วงแดกสัตว์เอ้ย ที่โกดที่โกด ตายโซนเต็มเลยว่ะ อืม เก็บเสียงเก็บเสียงในบ้าน
อ่าได้ยินละ
เออแต่ว่าใส่หูฟังสองข้างมันก็ได้ยินชัดดีนะ
ก็ได้ยินชัดเหมือนกันนะเนี่ย วิ
เพื่อนอีกคนหนึ่งเว้ยมาแบกหน่อย
อะไรต้องเชื่อแล้ววะ โอ้ยขัดจะ
ฮะ ใครมาเล่นดีวะ ไฮยีน่าเม ไฮยีน่าหนึ่ง บัณฑิตมาเร็วบัณฑิต บัณฑิตเล่นตัวว่ะ เฮ้ยยิงโดน
ต้องเล่นหิน เฮ้ยตกใจที่ แล้วเปิด เอ๋
เก็บเสียงด้วย
เก็บที่นี่ก่อนดีกว่า ล้านไปสองคะแนน
เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 แต่สองตัวเองนั่นแหละ
คะแนนไป เอาไปเด็ก เฮ้ยเราต้องเข้าไปหามันวะ
สู้สู้สู้ รีบไปรีบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมันน่าจะวิ่ง เฮ้ย โอ้โหนิดเดียวสัส
วงแดกแล้ววงแดกตูด
คิดถ้าปั๊มยาเต็มน่าจะ มันน่าจะน็อก น่าจะตาย
อืม
เอ้ย
เออ <coughs> มาคุณอ้น ฮัลโหล โอ้ย ที่หนึ่งอยู่ใครวะ แล้วฟู รับปิ้ง คุณอ้นครับฮัลโหล เล่นปะครับโลโล ไฮยีน่าดักบอล ไฮยีน่าเทพหนึ่ง ไฮยีน่าเมย์ พี่ฮอนอยู่อ่ะพี่ฮอนเล่นกับใครไม่รู้ โซลาโซละ
อินไว้นะครับ